วิธีทำพื้นแสตมป์ อี พี สอง ครับผม นะฮะ อี พี สอง นี้หลังจาก อี พี แรกนะฮะหลังจากเทปูนเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ โรยสีที่พื้นผิวของพื้นคอนกรีตนะครับ นะฮะหลังจากโรยผงสีแล้วเนี่ยเราก็จะทำการปาดสีเนี่ยให้มันเรียบแบบนี้ครับ เห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ยโรยโรยแล้วยังยังไม่ได้ปาดมันจะเป็นแบบขรุขระอย่างเงี้ย นะเขาก็จะเอาน้ำโรยโรยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็จะปาดปาดให้เรียบอย่างเงี้ยครับ ให้สีมันติดนะครับ อันนี้โรยผงสีแล้วนะ แล้วหลังจากโรยเสร็จปุ๊บเราจะใช้ตัวแผ่น เอาผงลอกแบบก่อน ผงลอกแบบ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้แม่พิมพ์เนี่ยมันติดกับปูนนะฮะไม่ให้ปูนมันติดแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับผงลอกแบบก็จะช่วยตรงนี้เสร็จแล้วก็เอาแม่พิมพ์วางเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะทำการกด นะกดให้แน่น
อย่าตามอย่าอย่าใส่น้ำเยอะ
แบบนี้นะครับ โดยใช้ อะไรที่มันมีน้ำหนักอะกดกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดแม่พิมพ์ออกแบบนี้นะครับแล้วก็จะนำไปต่อเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นะฮะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวดูกันว่า หลังจากเสร็จออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะครับผม ติดตามนะครับ